เหลือคำเดียวสอง
ไม่
เย็นๆอ๋อแล้วก็กินแค่ไข่รองใช่ไหม
ไหนถ้าตักมานี่ก็มากินนี่ ใช่ไง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังจะได้ดับคนดีๆนะตายแล้ว
อร่อย
กล้องเน่ามา
เอาไปของน้ำมันน้ำอะไร
อยู่นู่นนะอยู่นี่
เด็กติดหม้อ
ไม่ใช่ติดมันแล้ว
เด็กติดหม้อ หม้อบันเริ่มเลยสี่คนนี้
อาจจะล้างหม้อยกมือ
ใครจะล้างหม้อยกมือ
ล้างด้วยกัน
เงียบกริบ
ใครจะกินยกมือ โอ้โห คนแรกเลยพี่อ้วนเรา
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหไม่ขายจังเยอะ
ใครจะล้างมือยกมือ ไอ้ไม่ใช่
ล้างมือล้างมือ
ล้างมือล้างทุกคน
ใครจะล้างหม้อยกมือ โอ้โหหม้อมันเริ่มเลยตายแล้ว กี่ห่อจ้าเนี่ย
ห้าห่อ
ว้าวห้าห่อแล้ว โอ้โห
นิดเดียว
อ้วน
โอ้
โอ้โห เด็กติดหม้อ
เข้าใจแล้วทำไมห้ามมาบ่อย
ขี้เกียจล้างวันนี้ไม่มีแม่บ้าน
อืม
อือหือ อือหือ
คราวเนี้ย
ซดน้ำซุปหน่อย
ขอขอพี่ขอก่อน
น้ำซุป
เฮ้ยหน้าเข้าไปในหม้อแล้วเว้ย
เออ มามา
ฮะ
เมื่อไหร่จะเปิดเทอม
เอาอะไรอยู่กันอย่างเงี้ย มีความอบอุ่น everything ชิงกันหน่อย
โอ้โห
โอ้โห เมื่อไหร่จะเปิดเทอม
โอ้โห
อีกสองเดือน
โอ้ย ปาไม่ได้มองนะมันนั่งกันอย่างเงี้ยเนี่ย
ชีวิต
ห้าห่อ
เออ
อุ้ยตายไว้กรีด
ไว้กรีด
มาม่าห้าห่อ
มาม่าห้าห่อ อยากจะร่วมหม้อไหมจ๊ะ
ไม่ครับ หัวละร้อยเก้าเก้าครับ
ไอ้นี่รู้
หัวละร้อยเก้าเก้า
ที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรขี้เกียจล้างชาม
เออก็ใช่ไง
พวกป้าก็
เด็กติดหม้อ
เด็กติดหม้อ
ได้ ไหลเลย
เฮ้ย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 
อ้วกเหรอ
โอ้ไปเอ้ยอ้าวเด็กเด็กติดหม้อ
น้ำไหล ไม่ได้อ้วกเหรอ
เด็กติดหม้อไปแล้วหนึ่ง
ไม่ จัด
ตายแล้วน้ำลายหกไปในหม้อไหมเนี่ย
น้ำมัวหมดแล้วบ้าน
พี่นะ
ไข่กี่ใบคะลูก
พี่นะพี่นะ
สี่ห้าใบ
ห้าใบ
ไข่ห้าใบ
พี่นัทพี่นัทห้าใบ
มา มาม่ากี่ห่อคะลูก
ห้าห่อ
ห้าเป็นไรอะพี่นัทเป็นไรอะใบอ้วกเหรอขาว
พี่ฤทธิ์สักพักกินมาม่าพุ่งออกมาเลย
เออน้ำลายเข้าไม่ได้โดนเต็มเต็มไม่เข้าไม่เข้าแต่กระเด็นเต็มเต็ม
อือหือ
เอ้าช้อนอ่ะ
พี่โน
ยังยัง
มาเดี๋ยวดูให้นะหนึ่ง
ว้าวว้าวตายลง
โอ้โห เด็กยกหม้อ หนึ่งคืออะไรอ่ะ
หนึ่งวิ
สามวิครับ
เขาโกงนะ
อ๋อกลัวหมด หนึ่งวิ อีนี่หนึ่ง
สามวิ
คนละสามวิ
วิ
หนึ่ง
คนละสามวิ
อีนี่หนึ่งวิหมดไปแล้ว
สอง เอาสองแล้วสองแล้ว
อีกวิหนึ่งอีกวิหนึ่ง
เหลืออีกวิหนึ่ง
นี่มาดูซากศพพี่โนทำ
นะ
เนี่ย
มีซากศพอีก
เอาไปกินได้อีกวันเลยมั้งนะ
อ๋อ
หนึ่งวันเหรอ
คนละกี่ยกเนี่ย
สามวิ
ล้นกระเพาะยังวะ
ยัง
อย่า
โอ้โห
เอ้ยเอาอย่าพาขำนะ
อันนี้กี่วิ
หนึ่ง
หมดหม้อพอดีคนนี้ยกทีนึง
โอ้หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึ
กินได้แค่แบบริมฝีปากอย่างกัน
โอ้โห เมามันกับ
หนึ่ งสองสองแล้วสองแล้วคุณอาทิตย์หนึ่ง
มาม่า อันนี้คนละเท่าไหร่ อันนี้คนละเท่าไหร่นะร้อยเก้าเก้าเหรอ
อ้าวอันนี้โอ้โหเส้นอย่างเยอะอะ
โอ้โห
พี่ไอคิดว่าอยากกินเถอะเดี๋ยวตักดีกว่าไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน
เพราะซอสเส้นมันไม่ได้
รีบรีบรีบ
อันนี้คนสุดท้าย
โอ้โห ไอ้นี่มาเป็นหลอดเลยเว้ย
โอ้ย
อ๋อรอสองวินะ
โอ้ย โอ้โห
เอา
กิ
รอสองวิ
อ่านับไปแล้วหนึ่งวิเนาะ
ยัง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 
อ้าว
โอ้ของมันยังไม่โดนเลยตอนนั้น
โอ้โห เด็กติดหม้อ
หนึ่ง
สามสอง
สอง
สาม
โอ้โห
เอออะไรครับเนี่ยพี่นัทกินหมดแน่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รีบ
ไอ้บ้าไอ้อย่าพูดอะไรพูดนะดูนะ
ระวังติดระวังติดคอนะ
อย่าทำนะขำ
อือหือ
ไอ้น้อง
ยังยัง
ซิงคอ
อือหือ โอ้โห ยกหม้อ
อ๋อ
สามสาม
โอ้โห ไอ้นั่นกลัวไม่ได้กิน อีพุงหลาม
สักพักเดี๋ยวโดนสะดุดอะลงหมดหม้ออะ
พุงหลามเขากลัวไม่ได้กิน
ไม่ได้เพื่อนเอายักษ์มา
ถึงกับยืนเฝ้าเลยเหรอโน โอ้ my god
อ้าวน้ำไม่มีแล้วตักกินได้เลย
ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ได้ได้
ได้ ได้
เฮ้ยดูไม่รอ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้
อย่ารีบ
เฮ้ยน้องนะ
โอ้โห จากที่เต็มหม้อ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย โน ใจเย็นๆ
นะใครกินก็จะใช้ล้าง
เดี๋ยว โอ้โห ใครกี่คน อ้าว อ้าว ใครกินคนสุดท้าย ตายแล้วไม่ได้กินซะด้วยไปแล้ว